สวัสดีจ้าทุกๆคนพบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็คงจะพาชมรอบๆเมืองละค่ะไม่รู้จะไปที่ไหนกันดีนะจ๊ะค่อยติดตามรับชมแล้วกัน ธรรมดาช่วงนี้เดือนนี้จะได้ไปเที่ยวอิตาลีสเปนประเทศกรีกกันนะจ๊ะแต่เดี๋ยวนี้ช่วงโคโรนาโรคระบาดนะจ๊ะเราก็เลยเที่ยวเฉพาะในเมือง ฮอลแลนด์ประเทศฮอลแลนด์นี่เองแล้วกันเนาะ ค่อยติดตามรับชมกันแล้วกันจ้า อันดับแรกให้ชมแถวระเบียงหน้าบ้านก่อนแล้วกันนะจ๊ะ บ้านที่อยู่แล้วกันนะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ค่ะให้ชมระเบียงหน้าบ้านผักไทยก็มีนิดนึงจ้ะ โหระพามะเขือเทศหอม สะระแหน่ผักข้าวตองจ้า ดอกไม้ก็มีบ้างพอสมควร มะเขือเทศก็กำลังดกนะจ๊ะ มะเขือเทศ จริงๆเป็นคนร้อยเอ็ดคนอีสานจ้าขอพูดภาษาไทยแล้วกันภาษากลางจะได้ เข้าใจกันทุกทุกภาคนะจ๊ะ นี่แหละค่ะหน้าบ้านระเบียงบ้านที่อยู่จ้ะ ถนนหนทางก็ประมาณนี้ เส้นสีแดงก็คือถนนจักรยานนะคะ ประเทศแห่งจักรยานค่ะ จักรยานกับมอเตอร์ไซค์เส้นสีแดงจ้า ด้านในบ้านก็ให้ชมนิดนึงสำหรับงานอดิเรกนะคะเวลาว่างก็นี่แหละค่ะงานอดิเรก ศิลปะศิลปะนึกได้อะไรก็วาดไปเวลาว่างๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นิดนึงค่ะ นี่ก็คือมุมไหว้พระไหว้เจ้าของโตโต้หน่อยนึงจ้าเราเป็นคนพุทธศาสนาพุทธแล้วก็มีมุม มุมสงบมุม ไหว้พระสวดมนต์นิดนึงทุกวันนะจ๊ะตอนนี้คือลงบ้านแล้วค่ะออกหน้าบ้านพอดีนะคะ นี่แหละค่ะแถวหน้าบ้านค่ะ ด้านนู้นก็เป็นอพาร์ตเมนต์แต่ฝั่งด้านหน้าจะเป็นย่าน shopping center ใหญ่นะครับพอดีอยู่ โชคดีว่าอยู่ในเมืองค่ะเดินลงมา สองสาม นาทีก็ถึงห้างร้านต่างๆเลยนะคะ อันนี้แถวหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปซื้อของนะคะให้ชมกันนิดนึงรอบๆตรงนี้หน่อยนึงค่ะ ว่าจะไปแถวห้างไทยห้างจีนนะคะเดี๋ยววันข้างหน้าถึงจะถ่ายให้ดูนะคะแต่วันนี้จะรอบๆเมืองให้ดู นี่แหละค่ะแถวๆที่อยู่ค่ะ อพาร์ตเมนต์ที่อยู่ก็ อากาศวันนี้สิบแปดองศานะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยนึงค่ะ สำหรับลานนี้ก็คือเป็นลานใน สำหรับตลาดนัดทุกวันเสาร์กับวันอังคารนะคะ ย่านนี้ละย่าน shopping center ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ย่านนี้เลยจ้า รอบๆนี้เลยค่ะ มี Jack and Jones เซนอา อา Zara Mango Mango ห้าง Zara ห้าง เอช แอนด์ เอ็ม ก็ด้านหน้านู้นจ้า ร้านเสื้อผ้าร้านแฟชั่นต่างๆก็ย่านนี้เลยนะจ้าล้อมรอบ แถวนี้ค่ะ ส่วนห้างใหญ่ๆนู้นก็เป็นไพรมาร์กนะจ๊ะ ใครชอบของถูกก็ห้างใหญ่ๆนู้นเลยเหมือนบิ๊กซีโลตัสบ้านเราเลยจ้ะ ไปทางไหนก็จักรยานจะเยอะมากนะครับประเทศเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์ คนสัญจรไปมาด้วยจักรยานเยอะค่ะ พรุ่งนี้ก็ตลาดนัดนะจ๊ะครึ่งลานนี้จ้าแต่ถ้าวันเสาร์ก็เต็มลานใหญ่นี้เลยนะจ๊ะ ถ้าวันเสาร์นี้ คนเยอรมันจะมาเยอะมากเพราะเมืองนี้เป็นเมืองติดเขตแดนเยอรมันจ้ะ ห่างเยอรมันแค่เก้ากิโลเอง ใกล้เมืองอาหาวเมืองโครนาวเมืองมุนสเตอร์นะจ๊ะย่านภาคตะวันออกเยอรมนีจ้า สัญจรไปมาก็จักรยานละส่วนมากเขาให้ จักรยานสะดวกสบายทุกที่นะจ๊ะเดินเหินต้องระวังจักรยานจ้ะ ด้านใน shopping center ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ คนก็จะเดินห่างกันขาเดินมากับเดินไปก็คนละทางกันพอดีนะคะจัดระเบียบโคโรนานิดหนึ่งจ้ะ นี่แหละค่ะตึกสูงที่สุดของเมืองนี้ก็ร้อยเมตรนะจ๊ะ ถือว่าสูงที่สุดของเมือง Enschede แล้วจ้ะ ถนนเส้นนู้นก็คือไปเยอรมนีจ้าถ้าอยู่ จักรยานมาก็อยู่ในคอกนี้เลยจ้ะ นู่นล่ะค่ะบ้านก็อพาร์ตเมนต์อยู่ข้างบนนู้นค่ะ ให้ดูแถวๆรอบหน้าบ้านนิดหนึ่งนะจ๊ะแดดกำลังออกค่ะช่วงนี้ สงสัยยี่สิบองศาพอดีอุ่นๆพอดีจ้ะ นี่แหละค่ะแถวหน้าบ้าน รอบๆก็จะประมาณนี้นะคะ ถนนเส้นนี้ก็ต้นไม้สุดสายลูกหูลูกตาเลยนะคะสวยงามมากค่ะ นี่แหละค่ะกำลังจะเดินเข้าเมืองให้ดูกันรอบๆหน่อยหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดนะคะ อากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูย่านโบสถ์เก่านิดนึงนะจ๊ะ อันนี้ก็ห้างซาร่าค่ะ ซาร่าโฮมค่ะ ของตกแต่งภายในบ้านจ้ะ นี่เลยค่ะ จุดศูนย์กลางหน่อยนึง จ้ะ ย่าน shopping center ห้างน้ำหอมก็ใหญ่มากจ้ะ ใครชอบน้ำหอมก็เชิญเลยนะครับตรงนี้จ้า สำหรับในเมืองเดือนนี้เป็นต้นไป เขาห้ามขับขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ ให้ปั่นผ่าเมืองได้เฉพาะจักรยานเท่านั้นค่ะ ห้ามขับมอเตอร์ไซค์ผ่านเมืองเด็ดขาดไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนนะคะ ก็เลยดีหน่อยหนึ่งค่ะ แต่ก่อน มอเตอร์ไซค์ ขับเร็วมาก แต่ละคันระวังยากกว่าจักรยานอีกนะคะ นี่นะคะ ย่านกลางเมืองอีกจุดหนึ่ง ก็จะมีอนุสาวรีย์ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะจ๊ะ บอกว่าแม่ก้มซักผ้าค่ะ แต่ก่อนตรงตรงนี้เป็นน้ำพุนะคะ บางวันเขาจะเปิดน้ำพุค่ะตรงนี้ แต่วันนี้ไม่ได้เปิดค่ะ แต่ก่อนผู้ว่าการเมืองและสำนักงานต่างๆก็จะทำงานกันในนี้ค่ะ แต่ตอนนี้ก็โบสถ์นี้เฉพาะคนแต่งงานเท่านั้นนะคะ ตอนที่โตโต้แต่งงานก็เข้ามาแต่งที่นี่ละจ้ะ จดทะเบียนสมรสกันที่นี่ค่ะ เขารับเฉพาะจัดงานแต่งงานกัน พวกฝ่ายทะเบียนต่างๆก็ทำงานอีกที่หนึ่งค่ะ ยอดโบสถ์นี้ก็สถาปัตยกรรมเหมือนโบสถ์กลางกรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนเลยนะคะ นี่แหละค่ะ วันนี้ก็เงียบเชียบเหมือนกันค่ะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ให้ดูรอบๆหน่อยหนึ่งนะฮะ ห้างร้านต่างๆกำลังเริ่มเปิดค่ะ โซฟาตรงนี้คนก็มาถ่ายรูปบ่อยเหมือนกันค่ะ โซฟาหัวใจคู่เป็นปูนปั้นนะคะ ตึกนี้สมัยก่อนก็เป็น theater เก่าค่ะ โรงหนังโรงละครเก่านะคะ รูปปั้นข้างบนมีโคมไฟนู่น สถาปัตยกรรมเก่าๆ สวยงามเหมือนกันจ้ะ สัญลักษณ์ของเมืองนี้เหมือนกันค่ะ จักรยานทุกที่ละค่ะ ประเทศแห่งจักรยานนะฮะ ซอยทางนี้ก็เป็นบาร์เป็นคาเฟ่ค่ะ ร้านซื้อกัญชงกัญชาก็มีนะคะ ในซอยนี้แถบนี้ค่ะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งย่านนี้จ้า สำหรับใครชอบเสี่ยงดวงก็เชิญเลยนะคะ เฮ้ย ใครชอบเสี่ยงดวงก็เชิญเลยค่ะ ด้านนู้นค่ะบนนู้นค่ะฮอลแลนด์คาสิโนนะคะ ไม่เคยเข้าหรอกนะคะ อยู่ที่นี่หลายปีแล้ว ไม่ใช่ว่าเล่นไม่เป็นนะคะ เล่นเป็นค่ะ แต่ไม่เข้าดีกว่าเนาะ ของพวกนี้เนาะ เดี๋ยวมันจะติด มันจะไม่มีเงินกลับบ้าน ไม่มีค่าเครื่องบินกลับไปบ้านเราที่เมืองไทยกันนะคะ พ่อแม่พี่น้องรอเราอยู่จ้า สิ่งยั่วใจนะมันเยอะ แต่เราต้องคุมตัวเองกันมาอยู่เมืองนอกนะคะ นี่ก็เป็นอีกโบสถ์หนึ่งค่ะ มีพระแม่มาเรียอยู่ด้านในนะฮะ ด้านในมันมีพระแม่มาเรีย และโบสถ์นี้เป็นโบสถ์เก่าสวยงามเหมือนกันจ้า ด้านในแต่ ตรงนี้เขาไม่ได้เปิดนะจ้า ไม่ได้เปิดให้เข้าให้เข้าแต่ตรงที่ไหว้พระแม่มาเรีย แล้วก็ย่านนี้แหละค่ะ ตรงรอบๆโบสถ์นู้นก็จะเป็นร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆนะคะ แถบนี้ค่ะ ร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆรอบโบสถ์เก่านี้เลยจ้ะ ตอนนี้เพิ่งเริ่มเปิดนะคะสำหรับร้านอาหารต่างๆ คาเฟ่ต่างๆค่ะ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จ้ะ เดี๋ยวจะให้ชมกันนิดนึงนะฮะ สำหรับใครอยากเข้าร้านอาหารคาเฟ่เดี๋ยวนี้ก็ต้องลงชื่อก่อนค่ะ ล้างแอลกอฮอล์จุดนี้ก่อนนะคะ กฎระเบียบของโคโรนาเหมือนกันจ้าที่นี่ค่ะ แต่ถ้าจะช่วงบ่ายๆนะคะ สี่ห้าหกโมงเย็นนะคะ แน่นมากค่ะแถบนี้ค่ะ คนจะแน่นมากๆเลยแหละ ตอนนี้ยังไม่ เพิ่งจะเที่ยงกว่าๆ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นี่แหละค่ะ โบสถ์เก่าใจกลางเมือง Enschede นะฮะ ร้านอาหารกับคาเฟ่ต่างๆกลางคืนคึกคักมากค่ะย่านนี้ค่ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะคะ ค่อยติดตามมันคลิปต่อๆไปจ้า สำหรับเมืองที่โตโต้อยู่ก็คงจบเพียงแค่นี้นะจ้า วันต่อๆไปจะไปเที่ยวที่ไหนก็ค่อยติดตามกันนะจ้า ช่วงนี้อาจจะไม่ลงคลิปบ่อยค่ะ อาจจะอาทิตย์ละครั้งสองครั้งจ้า ทุกๆคน เพราะวันไม่ค่อยมีที่เที่ยวช่วงนี้เที่ยวแต่ประเทศตัวเองเท่านั้นจ้า สวัสดีจ้า